อื่นนะ
มันคืออะไรวะรักแรก มันคืออะไรไทย
รักแรกมันแยกยาก
รักแรกกระแทกจิ้นนะฮะ
มันยากแยกรักเธอเป็นคนแรก
ใครแยกก็คงยาก
ไอ้เหี้ยตา
ใจร้อนแรงดังแสงอาเต็ดตัง ปหนึ่งเลย ไอ้ไว้ตังนิ่ง ไอ้ซิกแพค
ไอ้ตา ไอ้
ใจ ข้าเฝ้ามอง
ทำไมทำได้อ่ะ
ไอ้ยาหาว่าเลย
ดูแต่คนเดียวอ่ะ
ไอ้เหี้ยเบสอีกตัวหนึ่ง
เบ้เหมือนไม่มีอารมณ์อ่ะ
เฮ้ยเออ
แม่ดูตลกเลย
นี่ตา
เด็กน้อยไอ้สัส
กามค้างเลย
ไม่ทำหน้าเว้ย
เพลงเหี้ยนี่มันจบเร็วๆบ้างวะ
เฮ้ยบีบีบี บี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  บีบี
พ่อหมอ
ไอ้ตาไอ้เหี้ย ไอ้บ้าอย่าตายดิ ไอ้บ้าอย่าตายหน่อย บ้าอย่าตายหน่อย เออ
เออเต็มจอไอ้สัส เฮ้ยบี
ไอ้ไงล่ะ
เอ้ ย
ไงล่ะครับลุง
ไอ้น่าเหี้ย
เฮ้ยบีเนี่ย เขาบีเนี่ยเดี๋ยวตัด
โอ้ยเบนมีลงเต้นหน่อยเพื่อน
ได้ปะ
จะได้ยินไหนสัตว์
มึงอ่ะมึงอย่าทับตัวกูอ่ะแล้วบีตัว
เฮ้ย ไอ้บาไอ้เบนเนี่ยยังไงเหี้ย
เอ้ยเอ้ย
ได้ เอาอย่าตบอย่าตบ
แหมเร็ว
เขิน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 
โอ้
ไอ้เหี้ย
ตูดด้วย
แต่ตื่นเนี่ย
โซมไหมซูมไม่ได้
มีข้างด้วย
ไอ้เหี้ยจอบสู้
จับ FC อ่ะ
จอบ FC
จับ FC
FC จอบควายแฟนคลับจอบ
จอบ FC
ไอ้ตัดเด็กน้อย
ไปดูหน้าแม่งท่าเต้นไม่เข้าเลยเหี้ย
FC จอบ
FC จอบ
พับปากเก่งนะเหี้ย
คุยโด
เฮ้ยอะไรวะ เออเหมือนเฮียแจ็คอะ ไอ้ตาล
เย่เย่เย่
คุยโด
ไอ้เหี้ยเอ้ย ตลก
หน้าเฉินเลยอ่ะ
หน้าเฉินหน้าเฉิน
อ้าว
อะไรกลุ่มบ้า
เอาจบบีบได้ป่าวะ
หมดแล้วจ้ะ
ไอ้สัส ขอร้อง
เฮ้ยเบสอย่าเบสไม่